กาแฟก่อน โอ้ แม่น้องให้ดูฝั่งนี้นะ เอฟ ซี ค่ะ ซาซา เราไม่ไปไวเราไปแบบธรรมชาติสะดวกสบาย เป็นธรรมดาธรรมชาติไม่ต้องไปฟงไปฝืนอะไรมัน สิบโมงเช้าพอดีเลย เข้าบ้านก่อนนะคะสิบโมงเช้าก็ทุกท่าน สุขภาพแข็งแรงร่ำร่ำรวยรวย <laughs> สิบหกปี แห่งความหลัง ทั้งรักทั้งชังทั้งหวานและขมขื่น สิบหกเดือนเหมือนสิบหก ปี